สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องออนิวจัดว่าเด่นนะคะ วันนี้เราจะไปทริปวัดภูยอดรวยแล้วก็น้ำตกผาหลวงนะคะ ตอนนี้คือเราอยู่จุดรวมตัวกันนะ อยู่ปตท.ศรีเมืองใหม่ มาเดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่เราออกเดินทางกันไปที่วัดภูยอดรวยนะคะ ตอนนี้คือเรารอทีมงานเรามาอยู่นะ เดี๋ยว
กางเกงยีนหนูไปใส่
ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่น้ำตกผาหลวงที่แรกนะ ที่แรกว่าจะไปวัดภูยอดรวย แต่เห็นเขาเลี้ยวลงมาเราเลยมาที่นี่ก่อน ทางภูยอดรวยแบบเละเขาว่านั่นจะเข้าแต่สิไปนะคะป้าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันของน้ำตกผาหลวงเป็นยังไงป้า
ย่างไปบนโลกผมไปทางมา
ป้าขึ้นไปข้างข้าง
ป้าขึ้นไปข้าง
กูปลาลายหรอแบบว่าใคร
<laughs>
มามื้อนี้เฮาสิพาไปขึ้นน้ำตกผาหลวง ไปกับเด็กกระจอก ตาเฮาสิขึ้นเขาหรือเขาสิขึ้นเฮา ฮะ ถอดเกิบเดี๋ยวบ่วะ อย่าเลย อย่าเลย
เอ้ยโยโย่ขึ้นทางละปะ ไอ้อย่าปะปะ ขึ้นจิบอกเอาคือเอา อย่าออกมองอย่า
เธอไปถือของเลย เอาไปเถอะเปล่าไหมอะ
โอเคถ่ายแล้ว
ไปทุกคนเราจะไปดูทางลงกัน ทหารเมือน ทหารกูเมือนด้วยดิ
อุ้ย
จับกล่องดีๆเด้อ
หานี้ ยันนี่คือกันหนึ่ง ยังไง
จริงเมื่อวาน นี่น่ะแบบไทย ตอนนี้เราอยู่วัดภูยอดรัวนะคะ ที่สุดท้าย คนเยอะมากทางแบบวันนี้เอาเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปข้างบนกันแล้วเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ วันนี้มีคนดังมาด้วยมีพี่บอลแล้วก็พี่สไนเปอร์อีสานนะไปเดี๋ยวเราไปหาพี่บอลแล้วก็ไปหาพี่สไนเปอร์กันทุกคน ถ่ายเลยถ่ายนานๆเลย
ถ่ายแล้ว
ป้าเดี๋ยวเราจะไปหาพี่สไนเปอร์
ไซส์คนไหน
คนนั้นน่ะ ก็คืออย่างวะ
ซื้อเปิบ
สไนเปอร์ อ้าวน้องอิง ฮัทตอบยังไงขับรถอยู่ นี่ไงชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ชื่ออำนาจครับชื่อสไนเปอร์ครับ
อำนาจ สไนเปอร์เออแต่สไนเปอร์ต้องมาจักซื้อ คนดัง
ครับ
คนดังมาจัดทีมน้ำกันทริปไปไหมทริปหน้าผามอ
ไปครับไป
ไปเจอกันนะคะ วันที่6ผามออ่ะไป
ครับบ๊ายบาย
บาย
โอ๊ย
อืม อืม
ให้พี่ดูว่ะ
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องอาย
ไม่มีที่ไหนแล้ว
กินกล้วยปิ้งกับเราไหม
กินนะ
ฮะ
หล่อได้ไม่สี เปิดมันหน่อยเบื่อเลย
ไอ้เขาไปก็บอกเขาไปไอ้เขาว่า
ครับผมครับครับครับ
ครับ ครับ
อืม
ไปทายเรื่องน้ำดู
ครับผม
ทุกคนเราจะไปไหว้ อะไรวะ
องค์ดำ
พระปู่องค์ดำอะไรสักอย่าง คนแบบหลายคิดว่าคนสิหลายปานนี้ ได้ไหม ผมเหมือนจะยุ่งได้สักน้อยนึงแต่ว่าก็ซ้ำนี่
ไปเลยสิ
ไปนะไปจะใครนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ไอ้ก็มีเมียแล้ว
ไปแล้ว
พอดีพอดีครับผมให้
ว่าหันเดี๋ยวหลัวก็แอบหนาดอยู่
แล้วพ่อไอ้บาพ่อว่าจะมาถ่ายบนดีป่ะ
จบทริปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นิวด้วยนะ ไว้เจอกันทริปหน้าผามอวันที่ 6 พฤศจิกายนห นะคะ บ๊ายบาย
เที่ยงคืนได้เวลาวันเกิดชื่อเสียงเฮียแล้วก็ขอให้แม่งดังระเบิด เอาเลยพวกสับประเสริฐลุยแม่งให้สุดให้โลกรู้ว่ากูจะเกิดที่พูดก็ให้มึงตั้งใจฟังเพราะฉะนั้นมึงจะได้ทำเป็นหมื่นไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยมึงอ้าแขนสองข้างพยายามมาช่วย
เที่ยงคืนได้เวลาวันเกิดเปิดผับเอาให้